ถ้าแค่สามสายเนี้ยสำเนียงหมอลำชัดเปรี้ย นี่เรื่องจริงนะครับผมเอาไปดู
ตกตะลึงไอมีคู่แล้วคู่แล้วไอ้คู่แล้วคู่แล้วใจเลยแปลวให้บ่เศร้าเปรียบใจเราเขามาเป็นคู่น้องยืนดูอยู่ข้างเบื้องดูตกตะลึงน้องมายืนจ้องสัญญาเจอไว้กันอายบ่เห็น
เล่นยังไงไปดูพร้อมๆกันครับผม
อาย
อ่านะครับผมสำหรับที่ผ่านไปเขาเรียกว่าลายโครงนะครับก็คือลายทางหมอลำจริงๆนะครับถ้าใครไม่รู้ลายนี้ก็คือเล่นไม่ได้สำเนียงของหมอลำเลยสักนิดเดียว <laughs> วันนี้หนึ่งจะมาบอกทุกคนถึงวิธีการเล่นนะครับไปดูกันเลยนะครับอ่ะเดี๋ยว กดติดตามไว้ก่อนก่อนที่หนึ่งจะหายไปบางทีเราจะเจอกันแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวก็เป็นได้นะครับเพราะว่าหลายๆครั้งที่หนึ่งอยากจะหาเอออะไรคนที่หนึ่งชื่นชอบเดี๋ยวก็หาไม่เจอแล้วนะครับเคยเจอเขาครั้งหนึ่งแล้วก็หายากเหลือเกินนะครับตรงนี้เลยเรากันพลาดนะครับกดหัวใจกดติดตามกด save คลิปไว้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วหนึ่งจะแนะนำเป็น อี พี สั้นๆสั้นๆสั้นๆไปเรื่อยๆนะครับ อี พี นี้เอาลายโครง อี พี ต่อไปแล้วหนึ่งจะมาลงไหลเป็นลายที่แบบ ที่มันแบบโอ้ยนะเออนั่นแหละประมาณนั้นนะครับอ่ะเรามาดูลายโครงกันก่อนนะครับลายโครงจะมีคำท่องโน้ตเป็นภาษาไทยว่าลามีโดเรมีลาซอนมีเลมีโดเรมีลามีโดเรมีลาซอนมีเลมีโดเรมีอย่างนี้นะครับซ้ำไปนะครับอย่างนี้ลามีโดเรมีลาซอนมีเลมีโดเรมี อ่านะครับผมมาดูกันชัดๆนะครับที่นิ้วนะครับหนึ่งจะสอนแบบโบราณนะครับสอนแบบไทยๆสอนแบบนิ้วต่อนิ้วนะครับสอนเพื่อที่จะมีทักษะนะครับให้เพื่อนๆได้เห็นแบบเหมือนมองในกระจกนะครับแล้วทีนี้พอเพื่อนๆไปเห็นคนอื่นเขาเล่นเพื่อนๆก็จะแบบอ๋อเล่นได้เออนะครับเป็นการฝึกการจดจำไปในตัวนะครับไม่ต้องไปดูโน้ตไม่ต้องไปดูอะไรทั้งนั้นนะครับมาดูกันตรงนี้เลยแล้วกันครับหนึ่งจะบอกแค่สายนะครับสำหรับคอเพื่อนๆก็ดูเห็นนะครับตรงนี้คือคอสามตรงนี้คือคอห้านะครับอ่าสายสี่ก่อนเลยครับ สายสองครับ สายสามครับ สายสามจะเล่นเป็นเกี่ยวนะครับเอาเริ่มใหม่นะครับ สี่สองสามสองหนึ่งสองสองสามสองสามสามสอง อ่าแล้วเราก็เล่นซ้ำอย่างนี้ไปนะครับไปดูใน backing track ว่าจะเป็นยังไงครับ อ่าตรงที่ซ้ำได้ก็ซ้ำได้นะครับตรงนี้นะฮะ ตรงจังหวะสายหนึ่งมานะครับตรงนั้นแหละซ้ำได้นะครับซ้ำไปเรื่อยๆตอนที่เขาร้องนะครับเราก็เล่นคลอคลอกันไปนะครับก็เป็นแบบบางๆอยู่ลึกๆนะครับให้มันแบบกลมกลืนได้สำเนียงของความเป็นลูกทุ่งความเป็นแบบบ้านนอกบ้านนาอะไรอย่างนี้นะครับมันก็จะได้อารมณ์ของมันไปอ่ะติดตามไว้แล้วกันนะครับผมสำหรับ อี พี ต่อไปหนึ่งจะมาแนะนำในการไหลลงไปลึกๆไอ้พวกที่แบบเล่นแล้วเจ็ดเจ็ดเจ็ดอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะลองออเดิร์ฟกันดู